เกือบมาเต็มนะผมสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้นะผมก็พลาดเพียงแค่ตัวเดียวแต่ 3 ตัวที่เหลือได้ยิ้มหวานไปทั้งหมดครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เป็นบอลไอร์แลนด์ FAI ครับวันนี้ 4 คู่ผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะแล้ววันนี้เรามาเปิดหัวให้ครับสำหรับคู่แรกครับโบฮีเมียนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแชมร็อกโรเวอร์นั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเล่นในบ้านโบฮีเมียนครับก็จบที่เสมอนั่นเองแต่ว่าในเรื่องของ head to head ครับแชมร็อกโรเวอร์ดีกว่าแต่ส่วนมากมักจะเป็นเกมในบ้านของแชมร็อกโรเวอร์นั่นเองแต่มามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางโบฮีเมียนอีกแล้วในการแข่งขันมา 6 เกมหลังสุดครับไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไป 3 เกม และแพ้ไป 3 เกมครับและยิ่งเกมในบ้านเองก็ถือว่าดูย่ำแย่ครับแข่งขันมา 5 เกมไม่ชนะใครเลยครับไล่ตั้งแต่การที่เสมอแชมร็อกโรเวอร์ครับแพ้เกาเวครับเสมอเซนต์แมทริกครับแพ้เดอร์รี่ซิตี้ครับแล้วก็แพ้สลิโกโรเวอร์เองครับต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่อย่างมาก มามองกลับกันกับในทีมอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับในการแข่งขันของเขามา 5 เกมหลังสุดเดี๋ยวชนะไป 2 ครับเสมอไป 1 และแพ้ไป 2 ครับแล้วเขาเพิ่งผ่านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วยนะครับผมในนัดล่าสุดก็เตะเมื่อวันที่ 17 นี้เองนะครับผมก็คือ 2 วันที่แล้วครับแล้วก็เกมไปเยือนโดยรวมของทางแชมร็อกโรเวอร์เนี่ยในการแข่งขันมา 5 เกมแต่ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไป 1 ครับแล้วแพ้ไปถึง 3 ครับแต่ถ้ามองจาก head to head แล้วเราก็รู้อยู่ว่าทางแชมร็อกโรเวอร์ครับมักจะชนะทางโบฮีเมียนไม่ได้ครับเวลาเล่นในบ้านโบฮีเมียนทีไรครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอแล้วก็เขาเพิ่งผ่านโปรแกรมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วย อาจจะมีความล้ามากเกินไปครับแล้ววันนี้ทางโบฮีเมียนครับเปิดมาขอเพียงแค่จบเสมอครับทุกอย่างดูสดใสผมมองว่าแชมร็อกโรเวอร์ก็ไม่น่าดันถึงชนะได้ครับนัดนี้ผมมั่นใจว่าโบฮีเมียนยังไงก็ไม่แพ้แน่นอนครับจิ้มไปที่ทางโบฮีเมียนสำหรับคู่แรกได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้ครับเป็นด็อกเกด้าครับเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางดันดาร์กนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางดันดาร์กครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์4-2เลยแล้วก็ head to head ในเรื่องของ 2 เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นเจ้าบ้านครับอย่างเล่นในบ้านด็อกเกด้าด็อกเกด้าก็ชนะไปนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางด็อกเกด้าครับต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยแทบจะหาชัยชนะใครไม่ได้เลยครับโดยการแข่งขันมาทั้งหมด 10 เกมหลังสุดครับไม่ชนะใครเลยครับเสมอไป 3 ครับแพ้ไปถึง 7 ฟอร์มโดยรวมย่ำแย่มากครับและมามองเรื่องเกมในบ้านก็ 4 เกมหลังสุดครับไล่ตั้งแต่การที่แพ้กาเวแพ้แชมร็อกครับเสมอเซนต์แมทริกและเสมอเชลบอลครับก็ 4 เกมหลังสุดมาไม่ชนะใครเลยนั่นเองนะกับกันกับทีมเยือนครับอย่างทางดันดาครับในการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะไป 2 เกมครับแพ้ไปถึง 3 เกมโดยรวมก็ถือว่าดูย่ำแย่อยู่ และเกมไปเยือนครับในการแข่งขันตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไป 1 และที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่กันทั้งคู่ครับแต่ในเรื่อง head to head ครับมันก็ต้องบ่งบอกอยู่ว่าใครเป็นเจ้าบ้านมักจะชนะไปครับแต่ในเรื่องของกระแสของคู่นี้นะครับทีมอย่างทางดอกเกด้าครับเปิดมาเป็นรองทีมอย่างดันดักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ที่9เจอที่10ครับผมมันก็อยู่ลำดับที่มันดูแย่กันทั้งคู่ แต่ผมมองว่าคู่นี้มีประตูที่3ไม่เห็นครับยังไงก็กดสูงไงก็ดูน่าลุ้นมากที่สุดครับในเรื่องของกระแสสูงเปิดมาบังคับชนะเพียงแค่ 3 ประตู กระแสที่มันเปิดมาขอเพียงแค่มี 3 ประตูให้เห็นครับยังไงก็ได้ยิ้มหวานครับนัดนี้มั่นใจเลยว่าสกอร์สูงยังไงก็ได้ยิ้มเต็มปากแน่นอนนัดนี้ขอมองไปที่ทางสกอร์สูงคู่ด็อกเกด้าได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 3 ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางกาเวครับเจอกับทางลองฟอร์ดทาวน์ได้เลยนะครับคู่นี้นะครับผมเจอกันมานะครับผมในศึกกระชับมิตรนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางกาเวครับชนะไปได้ถึง 3-0 เลย แต่ว่าในเรื่องของ head to head ในการที่เจอกันมาก่อนหน้านี้ครับส่วนมากก็จะเป็นเจ้าบ้านครับใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปนะครับผม แต่มามองในเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางกาเวครับในการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอไป 1 แพ้ไป 2 ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูกลางๆอย่างมาก แต่เกมในบ้านเขาดูดุเดือดมากครับในบ้านแข่งขันมา 7 เกมไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไป 3 และชนะไปถึง 4 ฟอร์มโดยรวมดูดีครับสำหรับเรื่องเกมในบ้านนะกับการกระลองฟอร์ดครับในการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 ครับแพ้ไป 3 ฟอร์มโดยรวมก็ดูย่ำแย่ครับและยิ่งเกมไปเยือนเนี่ยนัดล่าสุดเขาก็แพ้แอตโรสทาวมาด้วยนะผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาเนี่ยทีมอย่างทางเกาเวครับขอเพียงแค่ชนะ 2 ประตูครับทุกอย่างดูสดใสครับถึงจะกระแสมันอาจจะแรงไปหน่อยครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเกาเวก็น่าจะกดได้ 2 ประตูมีเห็นครับนั่นที่ขอมองไปที่ทางเกาเวอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางโคบลัมเบอร์ครับเจอกับทางเคอรี่ FC นั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมเคยเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นในเรื่องของโคบลัมเบอร์ครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 นั่นเองแต่มามองในเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางโคบลัมเบอร์เองแล้วในการแข่งขันมา 5 เกมครับชนะไป 2 ครับเสมอ 1 และแพ้ไป 2 ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูกลางๆครับเกมในบ้าน 4 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไป 2 ครับเสมอไป 2 ครับโดยการที่แล่งแต่การที่เสมอกับทรินิตี้ครับชนะเคอรี่ครับชนะฟินฮาร์ฟและเสมอครับ UB ดับลินนั่นเองนะครับกับกันกับทีมเยือนครับอย่างนางเคอรี่ครับในการแข่งขันมา 4 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 2 แพ้ไป 2 ครับฟอร์มโดยรวมก็ยังดูแย่อยู่แต่ถ้ามองในเรื่องของมาตรฐานหน้าปัจจุบันนี้นะครับผมต้องยอมรับว่าโคบลัมเบอร์ดูมีภาษีที่ดีกว่าจริงๆครับและวันนี้ขอเพียงแค่ชนะ 1 ประตูทุกอย่างดูสดใสครับ head to head มันก็บ่งบอกอยู่ว่าโคบลัมเบอร์ทำได้ดีกว่านั้นนี่ขอมองไปที่ทางโคบลัมเบอร์ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปทั้งหมด 4 คู่ครับตัวแรกครับมองไปที่ทางโบฮีเมียนครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางสกอร์สูงคู่ด็อกเกด้าครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ที่ทางกาเวครับและตัวที่4ครับเชียร์ไปที่ทางโคบลัมเบอร์นั่นเองนะครับเอาวันนี้ก็จับไปในทั้งหมด 4 คู่เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้ววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ